ฮัลโหล แม่เหรอ อืม อะไรนะ โอ๊ย ไม่มีให้แม่หรอก แค่นี้นะ หนูกินข้าวก่อน อืม ขออยู่ได้ ฮัลโหล ตัวเองเหรอ อืม ตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ เขาคิดถึงตัวเองนะ ตัวเองกินข้าวหรือยังอ่ะ อืม อะไรนะ ตัวเองจะเอาอะไรนะ อืม วันเกิดนี้ใช่ไหม อืม ได้สิ มันไม่แพงเลยล่ะตัวเอง ฮัลโหล ตัวเอง ว่าไง อะไรนะ ตัวเองมีคนใหม่เหรอ ทำไมตัวเองมาบอกเลิกกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ เขาอุตส่าห์รักตัวเอง เขาทุ่มให้ตัวเองทั้งตัวทั้งหัวใจทั้งเงินทั้งทองเลยนะ ตัวเองมาเคลียร์กันให้รู้เรื่องเลยนะ ตัวเองต้องมาเคลียร์กับเราให้มันรู้เรื่อง ทำไมจะไม่เคลียร์ ฮัลโหล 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 ป่าจริง ฮัลโหลแม่ หนูขอโทษนะ หนูไม่มีเวลาให้แม่เลยอะ หนูขอโทษนะที่หนูมัวแต่เอาเวลาไปให้คนอื่น หนูขอโทษแม่นะคะ ต่อไปนี้หนูจะดูแลแม่ให้ดี หนูจะรักแม่ หนูจะเลี้ยงแม่ให้อิ่ม หนูจะเลี้ยงแม่ให้ดีเลย ต่อไปนี้จะไม่มีใครสำคัญเท่าแม่อีกแล้ว รักแม่นะ